ขอขออนุญาตครับพี่พอดีเมื่อกี้ผมได้ยินพี่คุยเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับการเรียนการสอนช่วงออนไลน์เนาะ
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วผมได้ทำสื่อการเรียนการสอนเดี๋ยวจะมาแนะนำให้พี่ดูก่อนเผื่อสนใจนะครับ
ได้ ได้ค่ะ
ครับผมนี่นะ มันเป็นการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ อันนี้เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็ ครับ
ห้า Echo English App แอปนี้นะครับจะเป็นแอปที่เรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนไปจนถึงบุคคลทั่วไปสำหรับผู้ที่สนใจในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นส่วนของการพูดการฟังการอ่านหรือเขียนแอปพลิเคชันนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียวภายในแอปนี้จะมีวิดีโอสอนทักษะต่างๆทางภาษาอังกฤษมากกว่า สองร้อย บทเรียน มีตั้งแต่ภาษาอังกฤษเบื้องต้นสำหรับเด็กนักเรียนไปจนถึงภาษาอังกฤษใช้ในชีวิตประจำวัน และยังครอบคลุมไปจนถึงการใช้ภาษาอังกฤษในเชิงธุรกิจและการท่องเที่ยวอีกด้วย วิดีโอการสอนมีคำบรรยายเป็นภาษาไทยทำให้เข้าใจบทเรียนได้ง่าย โดยแอปนี้เป็นแอปพลิเคชันที่กระทรวงศึกษาธิการและภาคเอกชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับผม อันดับ สี่ แอป Learn Anywhere แอปนี้เสริมความรู้ได้ง่ายๆในทุกที่ เพียงแค่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ ผู้ที่กำลังมองหาการเรียนพิเศษแต่ไม่สะดวกไปเรียนตามที่ต่างๆ สามารถใช้แอปนี้ในการแก้ปัญหาได้เลยครับ โดยแอปนี้จะมีการนำคอร์สต่างๆจาก On Demand มาให้เสริมทักษะและเพิ่มพูนความรู้แบบสตรีมมิ่ง โดยบทเรียนจะเป็นไปในรูปแบบการเรียนกับสถาบันกวดวิชาเลยครับ เพียงแต่หากเราทำการเรียนในแอปนี้ก็สามารถเลือกเวลาเรียนได้อย่างอิสระ มีหลักสูตรที่เข้มข้น สามารถทิ้งคำถามในส่วนที่ไม่เข้าใจไว้ได้ แล้วจะมีบุคลากรมาอธิบายคำตอบเพิ่มเติมให้ในภายหลังครับสำหรับแอปนี้จะดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบเลยครับ นั่นก็คือ iOS และ Android ครับผม อันดับ สาม แอป Edmodo Your Online Classroom แอปนี้สังคมแห่งการศึกษาที่รวบรวมและนำเสนอความรู้ไว้อย่างมากมาย ถ้าใครรู้สึกว่าการมีเพื่อนร่วมเรียนด้วยทำให้การเรียนนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น Edmodo Your Online Classroom น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ เพราะแอปนี้เปรียบเสมือน Community สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหาความรู้ เพราะนอกจากสามารถสื่อสารกันได้แล้ว ยังมีระบบช่วยในการแชร์สื่อการเรียนรู้จากห้องเรียนให้แก่ผู้อื่นได้เข้ามาศึกษาร่วมกันได้อีกด้วย มีแบบเรียนที่สามารถทำร่วมกัน และผู้เรียนยังแบ่งปันความรู้ให้แก่กันได้ ที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้มีความปลอดภัยสูง สามารถเรียนรู้กันได้อย่างไม่มีข้อจำกัดเลยครับ สำหรับแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับ อันดับ สอง แอปพลิเคชัน StartDee แอปนี้ต้องบอกว่าเปิดประสบการณ์การศึกษาในรูปแบบใหม่สนุกและให้ความรู้แบบครบถ้วน แอปนี้รวบรวมทุกวิชาสามัญที่นักเรียนควรได้ศึกษาไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคมมาศึกษา พบวิดีโอสื่อการสอนมากกว่า เจ็ดพัน คลิป จากบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เข้าใจง่าย มีแบบฝึกหัดมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ข้อ ครอบคลุม โอเน็ต แกต และก็แพท ค่าใช้จ่ายในการเรียนไม่สูงมาก เข้าถึงได้ง่าย ที่สำคัญมีระบบช่วยวิเคราะห์ผู้เรียน ทำให้สามารถเลือกบทเรียนเฉพาะตัวในแต่ละผู้ใช้งานได้ แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับ แล้วก็พบกับอันดับที่หนึ่ง แอปพลิเคชัน Google Classroom แอปนี้เปิดประสบการณ์การเรียนที่เหมือนอยู่ในห้องเรียนบนแอปพลิเคชัน ถ้าหากพูดถึงการเรียนออนไลน์ Google Classroom เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันที่มีคนนึกถึงมากที่สุด เพราะเป็นแอปที่รองรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ได้ค่อนข้างสมบูรณ์ รองรับการใช้งานทั้งฝั่งผู้เรียน และฝั่งผู้สอน โดยผู้สอนสามารถแจกแจงบทเรียนให้แก่ผู้เรียนทุกคนที่อยู่ใน Classroom ได้และฝ่ายผู้เรียนเองสามารถเข้ามาศึกษาเอกสารวิชาการที่ทางผู้สอนนำมาวางไว้ใน Classroom ได้เช่นกัน เป็นแอปพลิเคชันที่ให้อิสระในการเรียนแก่ผู้เรียนและผู้สอน ให้รู้สึกว่าเหมือนการเรียนในห้องเรียนแบบปกติเลยครับ แอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS เลยครับผม